สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่นักเรียนตัวแทนประเทศไทยค่ะ จากเวที Regeneron ISEF สองพันยี่สิบสอง การประกวดโครงงานของนักเรียนมัธยมศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เข้าพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์และดอกเตอร์กนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้การต้อนรับนักเรียนตัวแทนประเทศไทย จำนวน สิบหก ทีมค่ะ ที่เดินทางไปประกวดแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมสำหรับเยาวชน ในงาน Regeneron International Science and Engineering Fair หรือ ISEF สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่เมืองแอตแลนตามลรัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเป็นการประกวดโครงงานของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีนักเรียนเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนค่ะ จาก หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศทั่วโลก ในโอกาสนี้ท่านรัฐมนตรีทั้งสามท่านนะคะ ได้ให้โอวาทแก่นักเรียนรวมไปถึงคณะครูที่เข้าพบในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะอยากให้ความสำเร็จครั้งนี้มันเป็นเพียงเป็นการเริ่มต้นที่เราจะให้น้องๆได้ไม่หยุดกระบวนการเรียนรู้ที่จะก้าวแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป นอกเหนือจากรางวัลที่เป็นภาพความภาคภูมิใจแล้วเนี่ย ดิฉันคิดว่าที่คิดว่าเรื่อง process ในกระบวนการเรียนรู้ที่ ที่ทำให้น้องๆทุกคนได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย พลังกำลังกายกำลังใจที่จะต้องต่อสู้กับตัวเองที่ต้องสละเวลาของตัวเองมาคิดวิเคราะห์ค้นคว้าต่างๆมากกว่าเวลาเด็กของคนอื่นที่ก็อาจจะต้องไปทำงานอย่างอื่น แต่ทุกคนได้ทุ่มเทแล้วก็ได้ใส่ใจ ได้ชนะใจตัวเองในทุกๆเรื่องถึงได้ทำงานแล้วก็ได้เดินทางจนถึงได้รับระดับรางวัลระดับโลกและเป็นที่ยอมรับนะคะก็ต้อง ขอแสดงความชื่นชมอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความ สำเร็จแล้วก็ความ พลังของตัวเองของน้องๆเองที่มีดิสซิปลินแล้วก็ มุ่งมั่นในการที่จะทำงานด้วยความ ตั้งใจนะคะ
การที่พวกเราสามารถที่จะแข่งขันระดับโลกจาก ร้อยสามสิบ ประเทศนี้เราพวกเราผู้ใหญ่หรือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย เราชื่นชมแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความร่วมมือของภาคเอกชน ของหน่วยงานนอกกระทรวง ต่างๆให้ ทุ่มเทแล้วก็ให้กำลังใจ ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังความคิดต่างๆมากมายจึงทำให้พวกเราได้ประสบความสำเร็จ จึงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเด็กของเราไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนเรียนที่ไหนในจังหวัดไหน ก็มีโอกาสแล้วก็ได้ชนะ ในหลายๆกรณีก็อยากจะให้กำลังใจ แล้วก็ให้ความชื่นชมยินดี โดยเฉพาะครั้งนี้ อาจจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ First Grand Award ถึงสองรางวัล แล้วน้องอายุน้อยด้วยค่ะแค่ม หก ค่ะ ก็ ไม่รู้จะ แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ที่มีลูกที่เราภาคภูมิใจ แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูลูกแล้วก็ให้การสนับสนุนจนกระทั่งเป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งชนะ นานาชาติมาได้ในครั้งนี้ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
และก็ขอแสดงความยินดีในความ ตั้งใจแล้วก็ประสบความสำเร็จ แน่นอนทุกคนคงจะจะผ่านการฝึกฝน การทุ่มเทการอดอดหลับอดนอนแต่มันก็เป็นสิ่งที่ คุ้มค่ามากเลยเพราะว่าเราทุกคนสามารถที่จะ เป็นตัวแทนของประเทศในความสง่างาม ในมิติของการพัฒนาซึ่งเราต้องยอมรับว่าวิทยาศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญปัจจัยแรกๆในการที่จะพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะคะ ก็ขอให้กำลังใจไม่พูดอะไรมากแล้วค่ะแล้วก็ฝากในสิ่งที่ขอให้ทุกคน ต้องมีความสุขกับสิ่งทุกคนทำ ถ้าเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนั้นชีวิตเราก็จะจะไร้คุณค่านะเพราะว่าถ้าเราเราสุขเราก็จะเมื่อเราสุขเราพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็มีรอยยิ้มไปกับมันแล้วก็เผชิญปัญหาอุปสรรคแล้วก็ฝากทักษะชีวิต นอกจาก ผลงานทางวิชาการในทางเรื่องโรคมะเร็งเรื่องอะไรต่างๆที่ได้พัฒนาก็จะฝากในเรื่อง นวัตกรรมเพื่อ ทุกช่วงวัยในอนาคตเชื่อมั่นและเป็นกำลังใจทุกคนทำได้ขอบคุณค่ะ
สำหรับ สิบ รางวัลที่นักเรียนไทยได้รับค่ะ แบ่งประเภทเป็นรางวัล Grand Award จำนวน แปด รางวัลนะคะ ได้แก่รางวัลสูงสุด หนึ่ง รางวัล อันดับ หนึ่ง จำนวน สอง รางวัล อันดับ สอง จำนวน หนึ่ง รางวัล อันดับ สาม จำนวน หนึ่ง รางวัล และอันดับ สี่ จำนวน สาม รางวัลค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีรางวัล Special Award นะคะจำนวน สอง รางวัล หลังจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะนำคณะนักเรียนและคณะครูเข้าพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ